เผาก็เผาไม่ได้ไถก็ไถไม่ได้จะทำยังไงดีอ่ะ จะต้องไปขออนุญาตขออนุญาตเขาก็ยังไม่ให้ แล้วจะทำแบบไหน
เอ้าตุ๊กเป็นอะไร ดูยืนมองคืออะไรเครียดๆเนี่ย
ดูดิข้าวไม่โตเลยอ่ะโรคก็เยอะแมลงก็เยอะใส่ปุ๋ยแล้วอ่ะแต่ข้าวไม่โตเลยอ่ะทำไงอ่ะพี่เฉิน
อ๋อ ของแบบเนี้ยเกษตรช่วยได้
เกษตรเนี่ยปุ๋ยแพงจะทำยังไงดี
อ๋อ มาเข้าร่วมโรงเรียนเกษตรกรกับเราสิ จากที่เข้าร่วมโรงเรียนเกษตรกร3 ครั้งที่ผ่านมาได้ความรู้และมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับก็ได้ความรู้ใหม่ๆ ที่ทางโรงเรียนเกษตรกรเขา แนะนำมา ก็ดีอะครับดีสนุกด้วย ก็เจอเพื่อนๆและแลกเปลี่ยนความรู้กัน ก็ดีอะครับแต่ขอเชิญชวนคนที่เขายังไม่ได้เข้ามาเรียนในโรงเรียนเกษตรกรก็อยากเข้าร่วมก็ ขอเชิญนะครับ
สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่มีปัญหาเรื่องโรคและแมลงและการใช้ปุ๋ย ขอเชิญชวนนะคะ มาปรึกษาพี่ๆสำนักงานเกษตรอำเภอดงเจริญได้ค่ะ
ต้องการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตมาเรียนรู้กับเราโรงเรียนเกษตรกรอำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรสิคะ